หาญคงกองเกวียนอพยพ ตอนที่สาม สวัสดีครับ ท่ามกลางสายหมอกที่ค่อนข้างหนาในบรรยากาศยามเช้าที่เหน็บหนาวเสียงโหวกเหวกของคนในกองเกวียนปลุกให้ทุกคนตื่นขึ้นมาตั้งแต่ดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่ หาญคงก้มหัวลอดประทุนเกวียนออกมาพลางมองไปยังกลุ่มคนที่กำลังพูดกันไปมาอยู่หน้าเกวียนของลุงจันทร์ซึ่งดูเหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น จึงได้เดินเข้าไปดูด้วยความสงสัย แต่ยังเดินไปไม่ถึงก็ได้ยินเสียงของลุงบุญมีพูดขึ้นพร้อมกับร้องบอกมาเอาหาญคงมาแล้วมาดูหน่อยเถอะหาญคงเจ้าจ้อนลูกของลุงจันทร์ดูท่าจะไม่สบายมากเลย หาญคงไม่ได้พูดว่าอย่างไรแต่ได้รีบเดินเข้าไปดูอาการของเจ้าจ้อนลูกชายของลุงจันทร์ด้วยความเป็นห่วงพลางเอามือแตะตามใบหน้าและลำคอจึงได้พูดออกมา ดูท่าจะไม่สบายมากเลยนะลุงจันทร์ คงเป็นเพราะอากาศหนาวมากนะหาญคงก็เริ่มจะมีอาการก่อนที่หาญคงจะเอาผ้าห่มมาให้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วไม่นึกว่าจะมีอาการหนักอย่างนี้ ข้าฝนยาสมุนไพรให้กินตั้งหลายอย่างแล้วแต่อาการไม่ดีขึ้นเลย ลุงจันทร์พูดด้วยความกังวลและเป็นห่วงลูกชาย เห็นจะต้องพาเจ้าจ้อนไปหาหมอที่วังสะพุงแล้วละลุงจันทร์รอข้าสักครู่นะ หาญคงพูดจบก็รีบเดินกลับไปยังเกวียนของตนเองแล้วออกมาพร้อมกับเจ้าสีนินพรางร้องบอกลุงจันทร์ไปลุงจันทร์เอาผ้าห่มให้เจ้าจ้อนและอุ้มขึ้นม้าไปกับข้า ทุกคนรออยู่ที่นี่ก่อนนะพากันกินข้าวได้เลยไม่ต้องรอข้ากับลุงจันทร์ แล้วอย่าออกไปทางไหนล่ะให้อยู่ในบริเวณที่พักเท่านั้นแล้วข้าจะรีบกลับมา หาญคงร้องบอกลุงจันทร์พลางหันไปพูดกำชับทุกคนในกองเกวียนแล้วก็กระตุกบังเหียนให้เจ้าสีนินออกวิ่งเหยาะๆกลับไปยังวังสะพุงซึ่งขณะนั้นยังไม่มีโรงพยาบาล แต่ก็ยังโชคดีที่ได้รับการช่วยเหลือจากหมอที่เคยเป็นทหารเสนารักษ์มาก่อน ซึ่งหมอก็ได้จัดยาให้กินจากนั้นก็จัดการต้มน้ำเพื่อจะนำผ้ามาชุบน้ำร้อนบิดให้พอหมาดๆและอุ่นๆแล้วนำมาเช็ดตัวให้เจ้าจ้อนจนมีอาการดีขึ้น หลังจากหมอได้จัดยามาให้กินพร้อมกับแนะนำวิธีการดูแลแล้วจึงได้รีบกลับไปยังกองเกวียน ยังไม่ทันที่เจ้าสีนินจะพาคนทั้งสามเข้าไปถึงที่พักก็เห็นทิดปุ่นมีอาการร้อนรนวิ่งตาลีตาลานเข้ามาหาพร้อมกับตะโกนออกมา แย่แล้วแย่แล้วหาญคงหาญคงโจรโจรโจรมันมาปล้นวัวของพวกเราไปแล้ว หาญคงพอได้ยินก็มีท่าทีตกใจแต่ยังไม่ว่าอย่างไรจึงได้กระตุกให้เจ้าสีนินเข้าไปในที่พักแล้วรีบบอกให้ลุงจันนำเจ้าจ้อนไปนอนพักผ่อนก่อนจะเข้ามาถามไถ่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็ได้ความว่า หลังจากหาญคงพาเจ้าจ้อนไปหาหมอได้สักพักในขณะที่ทุกคนกำลังพากันกินข้าวได้มีชายสามคนเดินเข้ามา คนที่เดินนำหน้ามีปืนลูกซองสั้นเป็นอาวุธส่วนสองคนที่ตามหลังมามีดาบเป็นอาวุธ เมื่อมาถึงก็ตรงเข้ามาเอาปืนจี้หัวของลุงบุญมีและประกาศห้ามไม่ให้ทุกคนส่งเสียงเอะอะโวยวายโดยบอกว่าจะขอวัวไปสามตัวถ้าไม่ยอมมันจะยิงหัวของลุงบุญมีเป็นคนแรกและจะยิงและตัดคอคนไปทีละคนโดยไม่เว้นแม้แต่เด็กแต่ถ้ายอมให้วัวมันไปแต่โดยดีก็จะไม่ทำร้ายผู้ใด ส่วนวัวนั้นพวกมันจะขอเลือกเอาตัวที่ถูกใจไม่ว่าจะเป็นวัวที่เทียมเกวียนหรือไม่ ซึ่งในที่สุดมันก็เลือกเอาวัวของลุงบุญมีทิดปุ่นและวัวของลุงอ่ำ ถ้าขัดขืนก็พลอยจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือล้มตายจึงได้ยินยอมให้มันเอาวัวไป และเพิ่งจะจูงวัวออกไปก่อนที่หาญคงจะกลับมาถึงเมื่อสักพักนี้เองคาดว่าจะไปได้ยังไม่ไกลนัก เมื่อหาญคงรับฟังการบอกเล่าเหตุการณ์จบลงก็รีบวิ่งไปยังเกวียนของตนเอง ไม่นานนักก็ควบเจ้าสีนินออกมาและก่อนที่เจ้าสีนินจะก้าวเท้าทะยานออกไปหาญคงได้พูดกำชับออกมาว่า ให้ทุกคนคอยดูแลซึ่งกันและกันอยู่ในที่พักนะอย่าได้ออกไปไหนจนกว่าข้าจะกลับมา ข้าขอไปด้วยคนได้ไหมหาญคง ทิดปุ่นพูดออกมาด้วยความเป็นห่วงหาญคง ข้าอีกคนหนึ่งนะขอไปด้วยคนเพราะพวกมันมีตั้งสามคนทิดเมืองรีบพูดแทรกเข้ามา ไม่ละข้าไปคนเดียวน่ะดีแล้วเพราะทิดปุ่นกับทิดเมืองนั้นจำเป็นต้องอยู่ดูแลทางนี้เพราะข้าไม่แน่ใจว่าจะมีพวกโจรพวกใดเข้ามาอีกหรือไม่หรืออาจจะเป็นโจรพวกเดียวกันเข้ามาตลบหลังอีกก็ได้ อยู่ทางนี้มีหลายคนแต่ข้าไปคนเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นก็มีข้าเพียงคนเดียวและอย่าได้ห่วงหรือกังวลใดๆแล้วข้าจะกลับมา พูดจบเจ้าสีนินก็ทะยานออกจากที่พักท่ามกลางความห่วงใยของทุกๆคน ดวงตะวันเริ่มอุ่นขึ้นมาบ้างแล้วสังเกตเห็นรอยเท้าวัวปรากฏทั้งบนดินและพุ่มไม้ที่ล้มเป็นแนวทางยาวร่องรอยที่เห็นนั้นก็ยังดูใหม่ๆคาดว่าพวกโจรคงจะไปได้ยังไม่ไกลนักเพราะมีวัวเป็นตัวถ่วงในการเดินทางจึงอาจทำให้พวกมันเดินทางไม่สะดวกได้ดังใจและคาดว่าอีกไม่นานคงจะตามพวกมันไปทันเป็นแน่เพราะม้ากับวัวนั้นมีความเร็วต่างกันลิบลับ ตามรอยเท้าของวัวไปได้สักระยะก็สังเกตเห็นรอยเท้าของวัว ที่ดูเหมือนว่ามันจะขัดขืนเพราะปรากฏรอยเท้าของวัวกลับไปกลับมายุบยับไปหมดซ้ำยังมีน้ำปัสสาวะและอุจจาระของวัวเรี่ยราดไปตามทางเพราะถูกบังคับให้เดินหรือวิ่งนั่นแสดงว่าอีกไม่ถึงชั่วโมงก็อาจจะตามทันเป็นแน่ หาญคงกระตุกบังเหียนให้เจ้าสีนินเร่งความเร็วขึ้นอีกแม้จะไม่สะดวกนักเพราะติดขัดเกี่ยวกับป่าไม้และโขดหินตามเส้นทางถึงกระนั้นก็ไม่ยอมลดละเพราะวัวที่พวกโจรเลือกเอามานั้นเป็นวัวเทียมเกวียนทั้งสามตัว เมื่อเห็นร่องรอยผ่านพุ่มไม้ที่หักล้มไปตามรายทางใหม่ๆนั่นก็แสดงว่าพวกโจรร้ายคงจะอยู่ข้างหน้าอีกไม่กี่สิบเมตรหรือไม่พวกมันก็อาจจะซุ่มอยู่ณจุดใดจุดหนึ่ง เพราะเห็นรอยเท้าของวัวหายเข้าไปในป่าที่รกครึ้มไปด้วยกอไผ่กล้วยป่าตลอดจนป่าเพกที่ค่อนข้างแน่นหนาไปทั่วบริเวณ หาญคงดึงบังเหียนให้เจ้าสีนินเดินไปอย่างช้าๆสายตาก็สังเกตไปข้างหน้าและข้างเคียงอย่างไม่ประมาท แล้วกระตุกให้เจ้าสีนินเดินอ้อมจากจุดที่เห็นรอยเท้าวัวหายเข้าไปในป่าโดยค่อยๆเดินอ้อมไปดูจุดที่คาดว่าวัวจะเดินเลยออกไป แต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีรอยเท้าของวัวออกไป จึงทำให้แน่ใจว่าขณะนี้ทั้งวัวทั้งคนยังอยู่ในบริเวณป่าที่ว่านั้นและพวกมันอาจจะกำลังดูความเคลื่อนไหวของหาญคงอยู่ก็เป็นได้ ยังไม่ทันที่หาญคงจะกระตุกบังเหียนให้เจ้าสีนินวกกลับมาเสียงปืนก็ก้องกัปนาตแหวกป่าไผ่ออกมาพร้อมกับเสียงร้องของเจ้าสีนินที่แผดร้องด้วยความตกใจและร่างของหาญคงก็หงายกระเด็นตกลงมาจนหน้าใจหายแต่ก็ยังมีสติถลันเข้าไปชักปืนลูกซองยาวออกมาจากซองข้างอานม้าพร้อมกับกระตุกเชือกให้เจ้าสีนินวิ่งออกไปทางเดิมในตอนที่เข้ามาแล้วคลานศอกออกมาจากที่เพื่อไม่ให้เป็นเป้านิ่งให้แก่พวกโจร แต่แทนที่จะได้ยินเสียงปืนตามมาอีก หรือเสียงเท้าของพวกโจรออกตามหากลับเงียบกริบ หาญคงควบคุมสติไว้มั่นคงสำรวจแผ่นอกจุดที่ถูกยิงก็เห็นเสื้อขาดกระจุยเป็นรูพรุนบริเวณอกด้านซ้ายเหนือราวนมเป็นรอยกระสุนจนเฉียวคล้ำพลางก็นึกถึงหน้าของครูอาจารย์จึงยกมือขึ้นใส่หัวแล้วคลานศอกตามแนวทางยุทธวิธีที่เคยฝึกเมื่อคราวไปเป็นทหารออกไปอีกทางจนมาได้ที่กำบังข้างโคนต้นแดงใหญ่พลางสอดสายสายตาและฟังเสียงเพื่อหาจุดที่ซ่อนของพวกโจรแต่ก็แปลกเพราะมันเงียบจนผิดสังเกต ยังไม่ทันจะได้คิดว่าจะทำอย่างไรดีหูก็ได้ยินเสียงเหมือนเท้าของวัวเดินออกมาช้าๆและค่อยๆห่างออกไป หาญคงลุกนั่งแล้วก้มตัวเดินอ้อมไปดักทางที่เสียงวัวกำลังจะไปแล้วเข้าดักซุ่มข้างกอไผ่อยู่เงียบๆไม่กี่อึดใจก็เห็นวัวโผล่ออกมาจากป่ากล้วยโดยมีโจรสองคนกำลังบังคับให้วัวเดินอย่างทุลักทุเล หาญคงยกปืนขึ้นประทับไหล่อย่างมั่นคงเพราะคราวนี้ชีวิตของวัวมีค่ากว่าชีวิตของโจรเป็นไหนๆตาจ้องจับปลายกระบอกปืนที่เป็นศูนย์หน้าแต่พอวินาทีที่บรรจงนิ้วเหนี่ยวไก วัวเจ้ากรรมก็ดันกระโดดด้วยความตกใจเพราะไปสะดุดกับตอไม้ เจ้าโจรดวงแข็งกระโดดแผลวออกจากวัวด้วยความตกใจพร้อมกับเสียงปืนดังกำมนาดออกไปเจาะลำต้นไผ่ที่อยู่ด้านหลังจนหักลง เจ้าโจรสองคนวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเพราะมีแต่ดาบโดยไม่ห่วงแล้วว่าวัวจะไปทิศทางไหน หาญคงยังคงก้มตัวเดินอ้อมตามไปข้างๆเพราะรู้ดีว่าเจ้าหัวหน้าโจรนั้นยังไม่ปรากฏตัวออกมาให้เห็นนั่นก็แสดงว่าที่มันปล่อยให้ลูกน้องไล่วัวออกมานั้นเป็นเพียงกลลวงหรือเป็นการล่อเสือออกจากถ้ำ เจ้าหัวหน้าโจรคนนี้มันฉลาดไม่เบา หาญคงคิดในใจ เมื่อคิดได้ดังนั้นก็นั่งลงนอนคว่ำวางตัวทาบลงไปกับพื้นแล้วคลานศอกไปช้าๆเพราะสมุนโจรที่วิ่งออกไปเมื่อสักครู่นั้นหายเข้าไปในดงหญ้าคาและป่าเพชรที่สูงท่วมหัวและสังเกตได้ว่ามันยังไม่วิ่งเลยออกไป แสดงว่ามันจะต้องซุกกายอยู่ในที่ใดสักแห่งในบริเวณดังกล่าว แต่ยังไม่ทันที่จะคลืบคลานต่อไปอีกเจ้าสมุนโจรที่ซุ่มอยู่ใกล้ที่สุดก็ทะลึ่งลุกออกวิ่งแล้วกระโจนแผลวเข้าบางโขดหินพร้อมกับเสียงปืนของหาญคงที่คำรามออกไปอย่างรีบเร่งเฉียดหัวไหล่ของเจ้าสมุนโจรแค่เส้นยาแดงผ่าแปด เลยพลาดเป้าไปอีกครั้ง หาญคงซึ่งเปิดจุดเคลื่อนไหวของตนเองไปแล้วสองสามครั้งจึงรีบยันตัวลุกพร้อมหัวกระโจนเข้าบังข้างๆกอเพชรแล้วรีบคลานออกไป เพื่อไม่ให้เป็นเป้านิ่งเพราะคิดว่าเจ้าตัวหัวหน้ามันคงจะคอยจับจุดเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ หาญคงพุ่งเป้าไปที่โขดหินเบื้องหน้าที่อยู่ห่างออกไปไม่เกินสิบเมตรเพื่อจะใช้เป็นที่กำบังจึงรีบคลานเข้าไป แต่ยังไม่ถึงเป้าหมายของที่กำบัง พลันลูกน้องโจรอีกคนก็กระโดดออกมาจากข้างโขดหินที่อยู่ข้างๆกันแล้วกระโจนเข้าทับร่างของหาญคงเอาไว้ โดยมีลูกน้องโจรอีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามาแล้วกระโดดจับแขนทั้งสองข้างของหาญคงขึ้นไขว้หลังพร้อมกับใช้เชือกวัวมัดจนแทบจะกระดิกตัวไม่ได้แล้วกดทับไว้จนหาญคงไม่อาจจะลุกขึ้นมาได้พลันก็ได้ยินเสียงหนึ่งพูดออกมา เมื่อลูกปืนเอาเองไม่อยู่ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละวะ <laughs> เสียงที่ฟังแล้วเข้าใจได้เลยว่ามันคือเจ้าหัวหน้าโจรพูดออกมาในเชิงเย้ยหยันแล้วมันก็ได้ตะโกนออกคำสั่งออกมาไหน จับมันหันมาให้ข้าดูหน้ามันหน่อยสิ พอพูดขาดคำเจ้าลูกน้องทั้งสองก็พลิกตัวของหาญคงขึ้นมา ทันใดนั้นเฮ้ยไอ้คงไอ้คงนั่นเองใช่ไหมวะอ้าวเฮ้ยรีบแก้เชือกออกเดี๋ยวนี้ จอมโจรวิ่งเข้ามาพร้อมกับร้องบอกลูกน้องให้แก้เชือกที่ผูกมัดออก กับทั้งรีบช่วยลูกน้องแก้เชือกออกจากข้อมือของหาญคงเหมือนจะไม่ทันใจ ปากก็พูดละล่ำละลักขอโทษอยู่ไม่ขาด พอแก้เชือกออกหมดแล้วจอมโจรก็จับไหล่ทั้งสองของหาญคงให้ลุกขึ้นแล้วโผเข้ากอดหาญคงด้วยความดีใจพร้อมกับพูดออกมาด้วยเสียงอันดังข้าขอโทษด้วยเพื่อนขอโทษเองจริงๆวะนึกไม่ถึงว่าเราจะได้มาเจอกันในสถานการณ์แบบนี้ หาญคงโผเข้ากอดหัวหน้าโจรด้วยความตื่นเต้นดีใจและโล่งใจท่ามกลางสายตาของลูกน้องทั้งสองที่ยืนอ้าปากค้างพากันตกตะลึงและงงงวยต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อเหตุการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ เพื่อนรักที่ไม่ได้เห็นหน้ากันมานานนับสิบปีก็พากันมานั่งถามไถ่สุขทุกข์ของกันและกันแล้วหัวหน้าโจรก็ได้ร้องบอกลูกน้องทั้งสองเฮ้ยนี่ไอ้คงเพื่อนข้ารีบเข้ามาขอโทษเพื่อนข้าซะกลับไปแล้วข้าจะเล่าให้ฟัง พอหัวหน้าโจรพูดขาดคำลูกน้องทั้งสองก็เข้ามายกมือไหว้และกล่าวขอโทษหาญคงกันยกใหญ่ หาญคงมองหน้าจอมโจรด้วยอาการยิ้มแย้มที่นึกไม่ถึงว่าจะได้พบหน้าเพื่อนรักเพื่อนตายที่ไม่คิดว่าจะได้พบหน้ากันอีกทั้งสองต่างสนทนาพาทีกันอย่างสนิทสนมเหมือนไม่เคยมีเหตุการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายที่เพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นี้แล้วได้พูดออกมา เอ็งไปยังไงมายังไงวะสมถึงได้มาในเส้นทางแบบนี้ เรื่องมันยาวว่ะเพื่อน ตั้งแต่ปลดประจำการออกมา ข้าได้กลับไปช่วยพ่อแม่ทำนาอยู่ที่บ้านไม่กี่ปี ก็ได้ออกหางานทำไปเรื่อยไปหลายแห่งหลายจังหวัดว่ะ ไม่รู้ว่าโชคชะตาของข้ามันเป็นอย่างไรนะ หลังจากพ่อแม่ท่านจากไป ข้าก็ไปตามวิถีชีวิตแห่งโชคชะตาแหละวะ เพราะพ่อแม่ท่านมีข้าเป็นลูกเพียงคนเดียว ข้าเพิ่งมาอยู่แถวนี้ได้สองสามปีนี้เอง มาได้เมียทางนี้นะกล่าวว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งหลักปักฐานเสียทีทำไร่ทำนาได้ปีสองปีกลับมีหนี้สินท่วมหัว ถึงคราวจนตรอกเพราะหนี้สินมันบังคับว่าเพื่อน ข้าจึงต้องตัดสินใจทำแบบนี้ แต่ข้าก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะเพื่อน มันจนตรอกจริงๆยกโทษให้ข้าด้วยนะ ข้าไม่รู้ว่าจะขอโทษเองอย่างไรดีวะ มันละอายใจจริงๆ แต่ก็อยากให้เองรู้ไว้ ตั้งแต่ข้ากับเองปลดประจำการออกมา แม้จะไปตามวิถีชีวิตของใครของมันแต่ข้าก็ไม่เคยลืมเองเลยนะ นึกไม่ถึงว่าจะได้มาพบกันอีกเพื่อนรัก หานสมพูดจบก็หันมามองหน้าหานคงเหมือนคนสำนึกผิดก่อนจะพูดออกมาอีกว่า เดี๋ยวข้าจะขอจูงวัวกลับไปคืนที่กองเกวียนด้วยตัวเองนะเพื่อกลับไปขอโทษทุกคนที่นั่นด้วยเองคงไม่ว่าอะไรนะเพื่อน โอ้ ข้าจะไปว่าอะไร ดีซะอีก ถ้าเองยังไม่รีบกลับไปบ้านจะพักกับข้าสักคืนก็ดีนะจะได้คุยกันมากกว่านี้เป็นการทบทวนเรื่องราวในอดีตว่า งั้นก็ไปกันได้แล้วเพื่อน หานคงพูดพลางยันกายลุกขึ้นพร้อมกับดึงมือของหานสมให้ลุกตาม แล้วหานสมก็ได้ร้องบอกลูกน้องทั้งสองออกมาเฮ้ย สนกับเจ้าก้อนนะเองทั้งสองคนไปจูงเอาวัวกลับไปส่งที่กองเกวียนพร้อมกับข้านะคืนนี้เราจะพักที่นั่นสักคืนไป หาญคงกับหาญสมเป็นเพื่อนรักเพื่อนตายกันมาตั้งแต่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร และได้เคยผ่านสถานการณ์ที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดมาด้วยกันหลายต่อหลายครั้ง เป็นเพื่อนที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมานาน ซึ่งทั้งสองคนไม่เคยทอดทิ้งกันเลยแม้ในยามสุขหรือยามทุกข์มีหลายครั้งที่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้รอดพ้นจากเหตุการณ์ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย จนต่างฝ่ายต่างเป็นหนี้บุญคุณชีวิตซึ่งกันและกัน แต่เมื่อปลดประจำการแล้วก็ต้องแยกย้ายจากกันไปตามวิถีชีวิตของแต่ละคน ซึ่งทั้งสองคนได้ขาดการติดต่อหากันมานาน และไม่มีโอกาสได้พบเจอกันเลยจนคิดว่า อาจจะไม่ได้พบกันอีกตลอดชีวิต หาญคงกับหาญสมแม้จะไม่เคยดื่มน้ำสาบานว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีและซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป แต่ในความเป็นเพื่อนแท้ของหาญคงและหาญสมก็ไม่เคยทอดทิ้งกันไม่เคยนิ่งดูดายเมื่อเพื่อนตกทุกข์ได้ยากจึงเป็นเพื่อนที่ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาจนต่างก็รักและผูกพันในความเป็นเพื่อนแท้ต่อกันเสมอมา ซึ่งอาจยกเอาโคลงโลกนิตที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศร ได้นิพนธ์ไว้มาเป็นข้อคิดเกี่ยวกับการเป็นเพื่อนแท้ได้ว่า เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจ หายากฝากผีไข้ยากแท้จักหา เมื่อเห็นว่าเวลาใกล้จะเที่ยงแล้ว หาญคงกับหาญสมก็ขึ้นนั่งบนหลังของเจ้าสีนินแล้วออกเดินทางกลับไปยังกองเกวียนโดยเจ้าสนกับเจ้าก้อนพากันจูงวัวสามตัวเดินตามหลัง ตกบ่ายก็กลับมาถึงกองเกวียน พอย่างเข้าใกล้เขตที่พักของกองเกวียนก็ได้ยินเสียงพูดกันโหวกเวกเซ็งแซ่ดังออกมาจากกองเกวียนเหมือนจะตื่นเต้นและแปลกใจ ลุงอ่ำยกมือชี้โบชี้เบดูเหมือนจะดีใจแต่ก็รีบหลบหายไปอ้าวโน่นหาญคงกลับมาแล้วอ้าวเฮ้ยหลบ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 เข้าไปก่อนดูเหมือนหาญคงจะถูกควบคุมตัวกลับมาคราวนี้เห็นทีวัวของพวกเราจะต้องถูกพวกมันต้อนไปจนหมดเป็นแน่ ลุงอ่ำร้องทักออกมาด้วยความดีใจแต่ก็ต้องรีบปิดปากเงียบพลางหันไปบอกพรรคพวกให้หลบเข้าไปก่อนพร้อมกับวิ่งหายเข้าไปแอบอยู่ด้านหลังของเกวียนเพราะเข้าใจว่าเจ้าโจรที่นั่งอยู่ข้างหลังของหาญคงนั้นกำลังควบคุมตัวหาญคงมาเพื่อจะกลับมาต้อนเอาวัวส่วนที่เหลือเพราะยังจดจำใบหน้าของพวกโจรทั้งสามคนนั้นได้ดี พอมาถึงหาญคงกับหาญสมก็ลงจากหลังของเจ้าสีนินและอดจะแปลกใจไม่ได้ว่า ทำไมคนที่อยู่กองเกวียนจึงเงียบหายกันไปหมดหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเอาไปไหนกันหมด ข้านำวัวกลับมาแล้ว หาญคงร้องเรียกหาแล้วมองไปเห็นลุงอ่ำที่กำลังลับลับล่อๆอยู่ด้านหลังของเกวียนเอาลุงอ่ำไปทำอะไรอยู่ที่นั่นนะออกมาสิแล้วทุกคนหายไปไหนกันหมด ลุงอ่ำเดินเก้ๆกังๆออกมาเหมือนจะยังไม่แน่ใจมองหน้าหาญคงแล้วหันไปมองหน้าหาญสมเมื่อหาญคงเห็นอาการก็พอจะรู้ได้ว่าลุงอ่ำเห็นหาญสมเลยไม่กล้าออกมาจึงได้ร้องบอกอีกครั้ง ออกมาเถอะลุงอ่ำเขามาดีนะไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้วร้องเรียกคนที่ซ่อนอยู่ในป่าออกมาด้วยนะ ลุงอ่ำเดินออกมาพลางหันไปร้องตะโกนบอกพวกพ้องพร้อมทั้งมีอาการฉงนสนเท่ไปในที เมื่อทุกคนออกมาทั้งหมดแล้วหาญคงจึงแนะนำหาญสมและลูกน้องให้เป็นที่รู้จักและเข้าใจในเรื่องราวความเป็นมาจนคณะกองเกวียนเข้าใจเป็นอันดีและหมดกังวล ซึ่งหาญสมกับลูกน้องทั้งสองคนได้กล่าวขอโทษต่อทุกๆคนอย่างสำนึกผิด หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้ว หาญคงก็ได้เล่าความเป็นมาของการได้มาเป็นเพื่อนกันตลอดจนเรื่องราวที่ตนเองกับหาญสมได้ผ่านมรสุมชีวิตต่างๆมาด้วยกัน จนทุกคนที่ฟังต่างก็อดที่จะชื่นชมในความเป็นเพื่อนระหว่างหาญคงกับหาญสมไม่ได้ จนทิดเมืองที่นั่งฟังอยู่ข้างๆอดที่จะพูดแทรกออกมาไม่ได้ หาเพื่อนแท้นี่มันหายากนะ ใครที่มีเพื่อนแท้ก็เหมือนมีของดีอยู่ในมือ นับว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากๆมีเพื่อนแท้เพียงหนึ่งคนก็มีค่ายิ่งกว่ามีเพื่อนเป็นร้อยแต่หาความจริงใจไม่ได้ เมื่อมีเพื่อนแท้แล้วจึงควรรักษาไว้ให้ดีไม่งั้นคงไม่มีภาษิตที่ว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากดอกนะ พอทิดเมืองพูดจบลุงอ่ำก็พูดแทรกขึ้นมาบ้างสาธุไปถึงบ้านใหม่ เห็นจะต้องตั้งวัดไปพร้อมๆกันแล้วละแล้วให้ทิดเมืองบวชเป็นสมภารวัดว่ะ <laughs> เดี๋ยวเถอะลุงอ่ำเอาสักป้าบดีไหมหือ ทิดเมืองหันมาทำตาเขียวแล้วตะคอกใส่จนผู้ที่นั่งฟังทั้งหมดต่างอดจะขำไม่ได้พากันหัวเราะออกมาเสียงดังกล่าว แล้วหาญคงก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อน คืนนี้คงต้องนอนพักแรมอยู่ที่เดิมอีกสักคืน เพราะเวลาก็บ่ายมากแล้วซึ่งหาญคงกับหาญสมก็ยังนั่งคุยกันต่อจนตะวันบ่ายใกล้ค่ำพอตกเย็นคณะกองเกวียนได้จัดทำข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงดูกันในตอนเย็นทุกคนต่างสวนเสเฮฮายังกับเป็นงานเลี้ยงฉลองความยินดีในการโคจรมาพบกันของหาญคงกับหาญสมที่ไม่พบพานกันมานับเป็นสิบปี พอถึงเช้าของวันใหม่หลังจากพากันกินข้าวเสร็จ หาญสมขอตามไปส่งก่อนจะเดินทางกลับเพราะทางข้างหน้าเป็นเนินสูงยากที่เกวียนจะผ่านขึ้นไปได้ จึงจะขอไปช่วยให้ผ่านทางจุดที่ว่านี้ก่อนซึ่งหาญคงก็ยินยอมตามที่หาญสมมีน้ำใจ จากนั้นจึงพากันเคลื่อนย้ายออกจากที่พักโดยมีหาญสมและลูกน้องตามไปส่ง พอเคลื่อนขบวนออกมาได้สักพักใหญ่ๆก็ถึงทางขึ้นเนินเพื่อจะผ่านไปยังเขตภูเรือ เพียงเห็นเนินข้างหน้าก็พอจะเดาได้ไม่ยากว่า เกวียนแต่ละเล่มที่จะต้องขึ้นผ่านไปได้นั้นจะยากเย็นสักแค่ไหน หาญคงร้องบอกให้เกวียนแต่ละเล่มหยุดรอไว้ก่อน แล้วให้คนลงมาทั้งหมด ยกเว้นคนที่จะต้องนั่งบังคับวัว และให้ขนข้าวของบางส่วนลงมาจากเกวียน เพื่อลดน้ำหนักบรรทุกของเกวียนแต่ละเล่ม จากนั้นก็ให้เกวียนเคลื่อนขึ้นเนินไปทีละเล่ม โดยให้ช่วยกันเข็นเกวียนช่วยวัวจนกว่าจะผ่านเนินขึ้นไปได้หมดทุกเล่ม จึงให้ช่วยกันขนข้าวของตามขึ้นไป กว่าจะแล้วเสร็จก็จนเลยเที่ยงวัน จึงได้หาข้าวปลาอาหารมาร่วมกินกัน ก่อนจะออกเดินทางต่อไปในตอนบ่าย หลังพากันกินข้าวเสร็จ ก่อนจะออกเดินทาง หาญคงซึ่งนั่งอยู่ข้างๆกับหาญสมและลูกน้อง โดยมีคณะกองเกวียนนั่งอยู่รายล้อม หาญคงหันไปมองหน้าหาญสม พลางยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูดออกมา นี่สม ที่เองขอโทษข้านะ แต่ข้ายังไม่ได้ยกโทษให้เองนะ เอาทำไมล่ะเพื่อน หรือว่าเองอยากจะได้ชีวิตของข้า ถ้าเห็นว่ามันคุ้มค่ากับการกระทำของข้า ที่ได้กระทำต่อเพื่อนและพี่น้องญาติมิตรกองเกวียนแล้วก็ ข้ายินดีจะให้ด้วยความเต็มใจนะเพื่อน แต่ขอชีวิตของเจ้าสนกับเจ้าก้อนไว้เท่านั้น เพราะสงสารมัน ยังไม่ทันที่หาญคงจะพูดว่าอย่างไรต่อไป ลุงอ่ำ เจ้าจอมกับทิดปุ่น ก็จูงวัวเข้ามาคนละตัว พลางมองมายังหาญคง หาญคงจึงพูดออกมาว่า ชีวิตของเองมันมีค่าสำหรับข้ามากนะเพื่อน แต่หากเองจะให้ข้ายกโทษให้นั้น ข้าก็จะขออะไรจากเพื่อนสักอย่างได้ไหมล่ะ หาญสมมองหน้าหาญคงเหมือนจะคิดอยู่ในใจว่า หาญคงจะขออะไรจึงได้พูดขึ้นว่า เท่าที่ข้ามีก็เพียงชีวิตเท่านั้นแหละเพื่อน ทรัพย์สมบัติใดๆที่มีค่าพอจะให้เพื่อเป็นการไถ่โทษจากการกระทำของข้านั้นไม่มีเลย แล้วเองจะขออะไรล่ะ เพื่อเป็นการไถ่โทษในการกระทำต่อพวกข้าและญาติพี่น้องในครั้งนี้ ข้าจะขอเองในฐานะที่เป็นเพื่อนตายของข้าเพียงอย่างเดียวก็คือ ขอให้เองเลิกคิดเลิกทำในการเป็นโจรผู้ร้าย จะอดอยากยากเข็ญสักเพียงใด ก็ขอให้ทำมาหากินด้วยความสุจริต เองจะให้ข้าได้ไหมล่ะ พอหาญคงพูดจบ หาญสมได้ลุกขึ้น แล้วยื่นมือมาจับมือของหาญคง พร้อมกับกล่าวคำมั่นออกมาอย่างแน่วแน่และไม่ลังเล ได้เลยเพื่อนรัก ข้าให้สัญญา ต่อแต่นี้ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าจะไม่ประพฤติตนหรือทำมาหากินในทางทุจริต เลิกคิดเลิกทำการเป็นโจรผู้ร้ายเป็นอันขาด ข้าให้สัญญาเพื่อน กล่าวจบ หาญสมก็เข้ามากอดหาญคง พลางน้ำตาคลอเบ้า แล้วหาญคงก็ได้พูดออกมาอีกว่า เอาละ นี่ก็จะบ่ายแล้ว เดี๋ยวจะได้ออกเดินทางกัน เพื่อนรัก นานแล้วที่เราไม่ได้พบกัน ข้าขอมอบวัวของข้าเป็นของขวัญ เพื่อให้เองไปขายใช้หนี้ตัวหนึ่งนะ ส่วนอีกสองตัวนั้นเป็นน้ำใจจากลุงอ่ำและเจ้าจอม ที่มอบให้เจ้าสนกับเจ้าก้อน จะได้นำไปขายใช้หนี้ ถ้าคิดอยากจะไปตั้งหลักปักฐานอยู่กับข้าทางเมืองเหนือ เมื่อจัดการภาระทางนี้เสร็จสิ้นแล้วค่อยตามไป ข้าจะแบ่งที่ดินให้เองทำมาหากินนะเพื่อน ยังไม่ทันที่หาญคงจะว่าอย่างไรต่อไปอีก หาญสมได้ลุกขึ้นแล้วเข้ามากอดหาญคงพลางน้ำตานองหน้าปฏิเสธที่จะรับวัวที่มอบให้ โถข้ารับไม่ได้ดอกเพื่อนมันละอายใจว่า มาทำให้พวกเองเดือดร้อนแล้วยังจะมาเอาวัวอีกยังไงข้าก็ไม่ขอรับละ ถ้าเองไม่รับเองก็ขาดจากความเป็นเพื่อนกับข้านะ ยามเมื่อเราอยู่ด้วยกันเราไม่เคยทอดทิ้งซึ่งกันและกันแม้ยามสุขหรือยามทุกข์ เพื่อนไม่เห็นกันในยามตกทุกข์ได้ยากแล้วจะนับว่าเป็นเพื่อนได้อย่างไร รับไว้เถอะยังไงก็เห็นแก่ข้าและลุงอ่ำกับเจ้าจอมที่อุตส่าห์มีน้ำใจซึ่งรวมทั้งญาติพี่น้องที่มาด้วยกันที่ได้ช่วยกันรวบรวมเงินทดแทนค่าวัวในบางส่วนของลุงอ่ำกับเจ้าจอม เองอย่าได้ปฏิเสธเลย นี่เป็นเรื่องของน้ำใจนะ ไม่ใช่ค่าตอบแทนใดๆ ทุกคนอยากช่วยเองและเจ้าสนเจ้าก้อนเพื่อแก้ปัญหาหนี้สินที่เป็นอยู่นะ หาญคงพูดออกมาจนหาญสมจำนนต่อเหตุผลจึงต้องยอมรับเอาวัวที่มอบให้แต่โดยดี ก่อนจะจากกันหาญสมได้เดินเข้ามากอดหาญคงด้วยความตื้นตันใจก่อนจะกล่าวออกมา นานๆได้เจอกันในยามยากอย่างนี้ ข้าไม่มีอะไรจะให้เองดอกเพื่อน นอกจากความเป็นเพื่อน ที่เป็นเพื่อนคนเดิมของเองเสมอมา ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะเพื่อนแล้วข้าจะตามไป พูดจบหาญสมก็เข้ามาจับมือหาญคงด้วยน้ำตานองหน้า ตื้นตันใจจนพูดอะไรไม่ออกจึงได้แต่กำมือของหาญคงไว้แน่น ก่อนจะถอยออกมายกมือไหว้อำลาทุกๆคนทั้งเจ้าสนและเจ้าก้อนก็เดินตามพร้อมกับยกมือไหว้ขอบคุณและอำลาด้วยความรู้สึกที่ยากนักจะได้พบได้เห็นความเป็นเพื่อนแท้และน้ำใจอันดีงามจากผู้คนที่หาได้ยากยิ่งอย่างนี้ พอทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว หาญคงจึงได้ร้องบอกให้ออกเดินทางได้ กองเกวียนเคลื่อนย้ายตามกันออกมาช้าๆในขณะที่สามขุนโจรกลับใจ ยังยืนยกมือโบกไหวๆจนกองเกวียนลับหายจากสายตา คงไว้ในความทรงจำเป็นสายใยใจที่ตราทับประดับไว้นานแสนนาน ขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุข ดำเนินชีวิตด้วยความราบรื่น จะอยู่ในหนแห่งใด ก็มีแต่กัลยาณมิตรที่ดีได้อยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดี ปลอดภัยในทุกที่ทุกเวลา ประสบแต่ความโชคดีตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ